Go, Gift, but uh, Linda, and then Tata. Okay, go. Since you don't want to. Jeff, go.
I went to the path to go to see the sunset at the beach.
Oh, wow. Okay. Thank you so much. Next, Matira. Very good.
Bye bye.
Next.
วิชา Additional English เป็นวิชาที่แม่แหม่มคิดว่าเด็กๆชอบค่ะ เด็กๆขยันตอบมาก ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่หยุดตอบกันเลยค่ะ สลับกันขึ้นสลับกันลง Teacher ผู้สอนน่าจะยิ้มแก้มปรินะคะ เด็กๆห้องสามทับสองขยันมาก วิชานี้แล้วเป็นอย่างนี้ทุกคาบจริงๆค่ะ
Bye bye.
แต่ไม่ค่อยได้อัด แต่จะอัดเฉพาะตอนที่ว่า เวลาผ่านไปละอย่างเงี้ย เพราะว่าอัดอัดแต่คลาส English นะคะพอดีเห็นเด็กๆเขาขยันตอบกัน แม่ก็จะชอบอัดเก็บเอาไว้